สวัสดีค่ะครูพรพิมล เพ็ญวิเชียรหรือครูกุ้งนะคะ จากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ค่ะวันนี้นะคะครูกุ้งก็จะมาสอนทักษะการรับรู้และการแสดงออกทางภาษานะคะ เรื่องสามารถตอบสนองต่อคำพูดของผู้อื่นได้นะคะ ค่ะก่อนที่เราจะมาเรียนกันนะคะ เรามาทักทายสวัสดีกันก่อนนะคะ สวัสดี สวัสดี วันนี้เธอเป็นอย่างไร สวัสดี สวัสดี ตัวฉันสบายดี เธอเป็นอย่างไร ค่ะ ต่อไปนะคะครูกุ้งก็จะมีสื่อยานพาหนะนะคะ มาให้นักเรียนดูว่ามียานพาหนะชนิดใดบ้างนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะ จากรถจักรยานยนต์ รถยนต์ รถบรรทุก รถพยาบาล รถผสมปูน รถดับเพลิง รถไถ เรือ และเครื่องบินค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะครูกุ้งก็จะให้นักเรียนตอบคำถามว่ารถชนิดนี้คือรถอะไรนะคะ อันนี้คือรถอะไรคะ เฉลยค่ะ นี่คือรถจักรยานยนต์ค่ะ นี่คือรถอะไรคะ เฉลยค่ะ นี่คือรถยนต์ค่ะ นี่คือรถอะไรคะ เฉลยค่ะ นี่คือรถบรรทุก นี่คือรถอะไรคะ เฉลยค่ะ นี่คือรถพยาบาล นี่คือรถอะไรคะ เฉลยค่ะ นี่คือรถผสมปูน นี่คือรถอะไรคะ เฉลยค่ะ นี่คือรถดับเพลิง อันนี้คือรถอะไรคะ เฉลยค่ะ นี่คือรถไถ อันนี้คืออะไรคะ เฉลยค่ะ เรือค่ะ อันนี้คืออะไรคะ เฉลยค่ะ นี่คือเครื่องบิน ค่ะสำหรับผู้ปกครองท่านไหนนะคะ ที่มีอุปกรณ์ของใช้หรือสิ่งของต่างๆภายในบ้านนะคะ ก็สามารถนำมาให้เด็กๆตอบว่าสิ่งของชนิดนี้คืออะไรเพื่อเด็กจะได้สามารถตอบสนองต่อคำพูดของเราได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ครูกุ้งก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ